เออ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງສາຍບຸນໝົດສຸຂຸສຸຄົນເດີ້ມື້ນີ້ພົບກັບ pj ZaiAiw อยู่ที่พิธีแห่อัฐิธาตุองค์พระยอดแก้วมหางอน ดำรงบุญ ซึ่งว่าเพิ่นเป็นอดีตประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวองค์ที่ห้าซึ่งว่าทางด้านหลังนี้เนาะแม่นสวนสุขภาพหนูหักภูมิสวรรค์ซึ่งว่าตามวาระงานท่านเนาะแม่นจะได้มาเฮ็ดพิธีอยู่นี่ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือจะได้มีการแห่ไปประดิษฐานไว้อยู่ที่วัดใหญ่ไชยภูมิและมื้อนี้เนาะ pj ZaiAiw ก็มีโอกาสได้มาเฮ็ดบุญแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศมาต้อนพี่ต้อนน้องทางบ้านพร้อมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อและตอนนี้ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยเนาะ
เจริญพรมายังประธานการนำของแขวง การนำขันนครขันเมืองประธานพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ได้มากะเกียมในการต้อนรับเนาะ พิธี เอาอัฐิขององค์พระยอดแก้วหรือว่ายะธรรมใหญ่มหางอน ดำรงบุญ ที่จะมาประดิษฐานไว้อยู่ที่วัดใหญ่ไชยภูมิแขวงสะหวันนะเขตของเราในวันนี้ ขณะนี้ก็รอท่าประธานเนาะ การนำและก็บรรดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกองค์ ต่อไปนี้ได้เวลาแล้วเราจะได้จัดกระบวนแห่เนาะ สิให้ทางอาณา พระอาจารย์มหาบุญรัตน์นำห้องการเนาะเนาะคณะห้องการอพสแขวง ได้จัดพิธีเบื้องต้นมันจะมีรูปรูปเหมือนขององค์พระยอดแก้วยะธานใหญ่มหางอนออกนำหน้าและสิตามไปด้วยอัฐิเนาะ เอ่ออัฐิของยะธานใหญ่หลังจากนั้นสิตามไปด้วย
กิ่งบ่ได้มาหรอ
ยะธานเจ้าคณะแขวง ห้องเจ้าคณะแขวง เจ้าคณะนครเนาะแล้วก็คณะอพสแขวงอพสนครนคร ตามไปด้วยการนำขั้นแขวงขั้นนคร แล้วก็บรรดาพุทธศาสนิกชนจะได้แห่เข้าไป ประดิษฐานไว้อยู่ที่วัดใหญ่ไชยภูมิเราก็จะได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป อาเชิญประธานเนาะ คณะ ในนามร่วมพิธี มาจากนครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งวันนี้ ทางคณะกระบวนเฮาก็ได้แห่มานี่ก็มีอยู่ สามจุดเนาะจุดหนึ่งก็เมืองไซบุรี จุดที่สองก็เมือง อุทุมพรหรือว่าเซโน จุดที่สามก็แม่นนครไกรสอนของเฮาอยู่ในสถานที่แห่งนี้และในการนี้ให้พ่อแม่ครูบา
เห็นไรก็จะเห็นแต่หัวจำนี้เนาะ ເຮົາເປັນຄົນແຂນຍາວ <laughs> ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້ສຳລັບຜູ້ທີ່ວ່າ ມາເຮັດໂຮງທານຢູ່ແຄມທາງ ຊຸມເຮົາກະຕາດີແນ່ເນາະ ຢາກກິນເປັບຊີວ່າຊັ້ນ ອ່ະ ເປັບຊີສີຂຽວ
แบบสีสีเขียว
ສ່ວນເຮົາໄດ້ເປັບຊີສີດຳ
ອັນເຊີນມາຮອດແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວ
ໄປໂລດ ໄປໂລດໄອ້ນີ້ ໄປໂລດເຮົາ ຕັດອອກ
ຢູ່ ທີ່ວັດໃຫຍ່ໄຊຍະພູມອາຮາມ ນະຄອນໄກສອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ອົງທີ່ຖືອັฐิธาตุหรือว่าอัญเชิญอัฐิธาตุของพระเดชพระคุณยาทานใหญ่พระยอดแก้วมหางอนดำรงบุญ ประธานศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งสปปลาวองค์ที่ห้า ก็ถือว่ายาทานใหญ่ยาทานปานสุพันโทประธานอปสแขวงองค์ปัจจุบันได้ถือโกฏอัฐิธาตุเนาะ ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมเนาะขณะเนาะเราเตรียมความพร้อมจึงติดตามมาก็คือทั้งพระเดชพระคุณพระอาจารย์ปริญญาเอกดำรงพิมพ์
อืม
คณะประจำศูนย์กลางอพสหัวหน้ากรรมาธิการการต่างประเทศ พระเดชพระคุณได้เดินทางมาแล้วก็แนะนำในการจัดพิธีต่างๆพร้อมด้วยพระเดชพระคุณพระอาจารย์ปริญญาโทอธิปไตยไมตรีจิต หัวหน้าห้องการศูนย์กลางอพสเนาะได้เมตตาเดินทางมาร่วมขบวนมาเบิ่งนำว่าซั่นซะแล้วก็มีทั้งพระอาจารย์ปริญญาเอกดาวเสด็จเลิศมณีห้องหัวหน้าห้องการศูนย์กลางอพสเป็นคณะประจำด้วยเนาะได้พระเดชพระคุณได้เดินทางมาเบิ่งก็ถือว่านอกจากมาเบิ่งในพิธีกรรมพิธีการแล้วก็ยัง
เราไปตลอดได้บ่าวผู้เราย่อเสือม่วง
มาเป็นเนื้อน้ำบุญให้กับชาวพี่น้องแขวงสะหวันนะเขต
เราเรามักย่อ
แต่ว่าในคณะสงฆ์แขวงสะหวันนะเขตเฮาที่เดินทางไปรับมอบหรือว่าไปอัญเชิญอัฐิธาตุของพระเดชพระคุณพระยอดแก้วมหางอนดำรงบุญ อดีตประธานศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวองค์ที่ห้าแห่งสปปลาวองค์ที่ห้าก็มีพระเดชนำโดยพระเดชพระคุณ
มหาสังฆาสุธรรมาธิปติรัตนา มหาสังฆาปาโมขังอัตถิยังทาตุงอภิสินจิตุงนิยาเทมาอัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา สาธุ พวกขน้อยทั้งหลาย ทาตาพังสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ
ติสันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสาวนากโลยัมภาทันตาธรรมสาวนากโลยัมภาทันตา
เทิงฝนสิตกเทิงอากาศสิหนาว แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องชาวสะหวันนะเขตก็บ่ได้หวั่นบ่ได้ไหวเด้อพี่น้องเด้
ธรรมสาวนากโลยัมภาทันตา
อ
นะโม ตัสสะ ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
มีหลายคนถามหลายหลายว่าป้ายรถที่ว่าแห่อัฐิธาตุของ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พระยอดแก้วมหางอนมาหั่นเบอร์หยังเด้อเปิดให้เบิ่งกันเด้
อิ มินาส กา เล นะ
อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตังพุทธังอภิปูชยามิ
จังใดก็ขอให้ได้บุญนำกันหลายๆเด้อสำหรับใครที่ว่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมยินดีในการเฮ็ดบุญของ pj ZaiAiw ในมื้อนี้สำหรับตอนนี้พี่น้องฝนก็เริ่มตกลงมาแน่แล้วเนาะบรรยากาศชุ่มเย็น
นะประจำศูนย์กลางอพส รองหัวหน้าห้องการ ศูนย์กลางอพสกับสามไร ประเดชพระคุณประธานการพุทธโท
แล้วก็บรรยากาศก็ใกล้จะค่ำแล้วและเกี่ยวกับพิธีการแห่อัฐิธาตุของพระยอดแก้วมหางอนดำรงบุญซึ่งว่าเพิ่นเป็นอดีตประธานองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวองค์ที่ห้าสำหรับมื้อนี้เนาะพิธีนั่นก็คือว่าสำเร็จแล้ว
ประธานอพสแขวงสวรรณเขตพร้อมด้วยพระเถรานุเถระทุกท่านเรา ที่เกียรติเจริญพร การนำ องค์การห้องเจ้าแขวง
แต่ว่าในตอนแรกเนาะเพิ่นยังจะมีพิธีปฏิบัติธรรมเด้อใครที่ว่าอยากจะมาเอาบุญก็สามารถมาเอาได้เด้อพี่น้องเด้อ
เรื่องทวีสอนการนำทองสะท้อน
และก็มื้ออื่นเนาะมื้อวันที่แปดพฤษภาคมสองพันยี่สิบสอง
พร้อมด้วยการนำผู้เรา การนำการนคร
เนาะก็ยังมีบุญอีกเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่ว่าสะดวกก็เดินทางมาเอาบุญนำกันได้เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะว่า
เออ ได้ถือโอกาส มาร่วม วันนี้เราจะได้เข้าสู่พิธีเนาะ
pj ZaiAiw นั้นจะพาไปเที่ยวไปเอาบุญหรือว่าจะพาไปแต่งอยู่แต่งกินเมนูใด
แต่ว่ามาสอบพิธีหน่อยหนึ่งว่าครูบาอาจารย์ที่จะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ pj ZaiAiw เด้อแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเมื่อก่อนตอนนี้ฝนตกแฮงแล้ว
ปรับ ระเบียบกันหน่อยหนึ่ง เราจะมีการได้ธูปเทียน